แถวนั้นมีแต่วัด รวมวัดกันกันทั่วประเทศไทยไปดูไม่มีที่ไหนสู้ตรงนั้นได้ รวมวัดนะรวมวัดด้วยรวมหมาด้วย หมาแต่ละวัดวัดโอ้โห เป็นร้อย นี่พอพูดถึงเรื่องหมานี่ก็ มาสัมผัสกับเรื่องของเราเข้าแหละ <coughs> ตอนนั้นไปรักษาท่านเจ้าคุณอุปัชฌาย์เราเนี่ย ท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์นี่ไปว่ารักษาที่ศรีราชนะ <coughs> มัน เหน็ดเหนื่อยมาก เราก็เลย ออกไปพักช่วงนี้ช่วงระยะ ที่นี่ไปเขาต้นเกตนี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าพักนะ <coughs> มาพักตอนกลางคืน นู่นตอนกลางวันแล้วตอนอะไรอยู่ข้าง ฟากเขาทางโน้นภูเขานี่มาวัดนี้ออกหัวหิน เราอยู่ทางฟากโน้นมันไม่มีบ้านคน ก่อนเป็นดงเป็นป่า <coughs> ไม้พวกไม้ไผ่เนี่ย <coughs> ทีนี้ เราคิดอยากซักผ้าหรือเดินไปนี่มันเป็นลานนี่มีแก่นขนุนวางเป็นอะไรอยู่ข้างบนเราไปเลือกดูแก่นขนุน นี่จะต้ม น้ำซักผ้าวะ แล้วมีเณรหนึ่งอยู่นั่น พอเราไปแล้วก็เลยพา ให้เณร พาเณรมาดูผ้าแก่นขนุน ไอ้หมาตัวหนึ่งมันนอนอยู่ใต้นั้นคือมันเป็นล้านอย่างนี้สูงขนาดนี้นะ อยู่ข้างบนนี่แก่นขนุนนี่หมามันนอนอยู่ใต้ เราก็ไม่สนใจกับหมากับอะไร ถ้าเรา ดูแก่นขนุนท่อนนั่นท่อนนี้เป็นท่อนๆแล้วหมาตัวนี้ว่าเนี่ยมานี่นะ มาใส่เราเนี่ยเราเดินไปนี่เณรก็ไปด้วยกันนะ หมาตัวนี้ โว้ว่าเขาใส่เรานี่ใกล้ๆเรานี่เราก็ไม่ได้สนใจแล้วเพราะกับหมามันถูกกันตลอดเวลา <laughs> มันไม่ได้คิดว่าหมาจะเป็นภัยอะไรกับเราไปไหนเหมือนกันหมดนะ <coughs> มันโอ้ว่างมานี่ธรรมดาก็ตื่นกันนั่นแหละแต่เรามันเฉยมันโอ้ว่างมา <coughs> ทางเล่นนั่น มันเคยกับหมาตัวนี้แล้วไม่ใช่ไม่ มันกัดไม่เข้าไหมวะเฮ้ยไม่ได้กัดนะมันกัดคนหรือหมาจะโฉเก่งมากนะวะ แล้วทำไมก็เลี้ยงมันไว้มันมากัดพระทำไมเราก็เป็นพระโอ้ยนิสัยมันอย่างนี้วะแม้แต่พระที่แปลกหน้ามันก็รู้ว่างั้นนะ ที่มันโหกห้าใส่หลวงใส่ ท่านนี่คือ มันรู้แล้วว่าไม่ใช่พระในวัดนี้ว่างั้นนะ เราก็ไม่สนใจพอพูดถึงนั้นก็ยังหานั่นอีกเขาก็อยู่นี่แหละติดตามดูเราอยู่ตลอด พอเสร็จแล้วเณรวะ เณรรักหมาตัวนี้ไหมหรือว่า โอ้ยรักเลี้ยงมา รักกับผมเขารักผมมากกว่าว่างั้นนะ ท่านเณรรักหมานี่ต้องระวังหมาตัวนี้ให้ดีนะว่า ถ้ากัดเรานี่มันตายนะหมาตัวนี้นะเราบอกงั้นนะ ถ้าลงกัดเรายังไงมันก็พ้นไปไม่ได้มันต้องตายหมาตัวนี้ไหมแม้จะไม่กัดเรามันก็จะตายอยู่แล้วหรือว่าอย่างนี้นะมีพักมีพักโอ้ยตั้งแต่นั้นเรานี่ได้แสนสบายนะ เราเดินไปไหนเณรได้วิ่งดักวิ่งดักกลัวหมาจะไปกัดเราแล้วกลัวหมาจะตาย ตั้งแต่นั้นมานี่เราแสนสบายเลยไปไหนเณรเป็นตำรวจดักดัก เขาก็ไม่มีอะไรอะไรหมาตัวนั้นกับเราก็เท่านั้นแหละแต่เณร มันรักหมากลัวหมาจะตายเพราะเราบอกว่าเณรต้องระวังนะหมานี่บอกนี่นะชี้ที่หมาด้วยนะถ้าลงกัดแล้วมันต้องตายแล้วหมาตัวนี้เราว่างั้นนะ แม้จะไม่กัดเรามันก็จะตายอยู่แล้วอยู่ยิ่งกัดเราแล้วยิ่งแม่นจำเราบอกนี่นะโอ้ตั้งแต่นั้นมานี่เอาเลยเนี่ยนี่ แล้ว มันขบขันจะคนหนึ่งพูดเล่นคนหนึ่งก็จริงเอาจัง เล่นเอาจริงเอาจังมากนะคือกลัวหมาแกจะตายเราจะพูดเล่นก็เล่นเล่นกับหมาเราเข้าใจไหม จากนั้นมาแล้ว เราเดินวัด เราจากกุฏิแล้วก็อยู่เตี้ยๆลึกๆแกรู้จะมองดูแต่เราแกกลัวหมาแกตาย มันเลยขบขันใหญ่แล้ว